ไม่เคยมีใครรู้ นก ศิขรินธารป่วยหนักหวิดเป็นโรคนี้ จนสามีเครียดร้องไห้ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากฝีมือ อย่างนก ศิขรินธาร พลานเถื่อน โดยเราจะเห็นว่าเธอนั้นงานปังรักรุ่งกับสามีอายุห่างกัน 12 ปี ระดับมหาเศรษฐีพันล้าน ไรอัน เมอร์ซี่ โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ผ่านทางโลกโซเชียล เราเห็นชีวิตแสนสุขสบายของสาวนกแล้ว มีเรื่องหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ นั่นก็คือเธอป่วยหนักหวิดเป็นโรคมะเร็งโดยเธอได้เปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ โดยได้บอกว่าเดือนที่แล้วเครียดมาก นี่เพิ่งผ่าตัดได้ 20 วัน ผ่าตัดโดยการส่องกล้อง 5 จุดในร่างกาย ไปทำ CT สแกน พบว่าต่อมน้ำเหลืองโต เขาส่งเราไปตรวจเทสสแกนต่อ เราก็เครียด พอไปฟังผลคิดว่า 60% คือเป็นวิธีการรักษา ก็คือผ่าราวประมาณ 20 ชั่วโมงกลางตัวถามว่าแผล 20 เซนติเมตร เรารับไม่ได้หรอก ถามว่ามีวิธีอื่นไหม ก็ไม่มี ก็บินกลับเมืองไทยด่วนเลย ตอนนั้นไม่บอกใครเลย เพราะอยากรีบทำรีบกลับ แพลนชีวิตแล้วว่าจะต้องให้คีโมนั่นนี่ พอหมอตรวจบอกว่าไม่ใช่มะเร็ง ก็คือรอดตายหวุดหวิด เราโชคดีอยู่ เป็นการติดเชื้อ ถ้าผ่าตัดก็หายเลย รอดตัวไป แต่ก่อนหน้านั้น 1 เดือนเครียดมากเลย ก็เครียดและร้องไห้ ทั้งตนและสามี ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com